ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พ้อกันอีกพี่น้องเอ้ย วันนี้มาเบิ่งหนองสาพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่งดอก สิมาลองหว่านแหเบิ่งเนาะ ปลาปีนี้บ่ได้ปล่อยปีนี้ ปลาปีกายเนาะ เบิ่งว่ามันสิมีบ่ พอได้ไปทอดกินเล่นเนาะ เนี่ยมากับน้องทอง น้ำก็ยังหลายอยู่ นี่ ไป ลองเทสเบิ่งเนาะ เอาแหมาเด้พี่น้อง แห ไป
ลงมาหว่านแหพี่น้อง แม่น้อยว่าอยากกินปลาก็ลงมาหว่านเบิ่ง บ่ได้หว่านโดนแล้วเนาะพ่อหวัน อยู่พื้นมันให้สิเย็นคัก
ย่างลงนะ เย็น
เอาคุมาเลย
จับคุมาเลย มีอยู่บ่ มันเขาลักไปเบิดแล้วบ่จัก
บ่ตีบ่ตึง
ได้แต่ปลาตอง ตัวน้อยตัวใหญ่เข้าไปแล้ว เหลือแต่ใบไม้ ไอ้ที่มันกลับมานำพี่ ปลาตัว
ปลากินเหรอ โอ้ย เอาโลด ปลาเหลือเขาลักบ่พี่น้องเอ้ย
เอาแม่นก็บ่ได้กินติ
แม่นก็บ่ได้กิน
เดี๋ยว
เอาไป
ปลาเนี่ยมันคือบ่ใหญ่
เอาก่อน
หว่านเบิดปีก็บ่ได้
รอบนี้พี่น้องได้อยู่บ่ รอบที่สองมา เฮ้ยปลาดิ้นอยู่นี่นะ
แข่งว่าพญานาค ดึงว่าแขขึ้นมา
หวานอยู่พี่น้อง
ดึงแขขึ้นมาไปเลยไปเลยสอง
รอนี่ยันมีกบเด้อ
ปลาโทไม้กะ
เนี่ยพญานาค
ไม้กะงาบักใหญ่
โอ้ยปลาออก
โอ้ยพญานาคเอ้ยพญา
นี่
เด้ปลาค่ะ
อุ้ยลายโตตัวนี้
นะ
ปลายังบ่ใหญ่อยู่เนาะ
ลูกมันนี่นะ
บ่ลูกมันบ่ เอาบ่
เอา
เอาบดเลยเนาะ
บ่เอาเขาเอาไปกินได้พี่น้องเอ้ย
เลี้ยงก็บ่ได้กิน
เอาไปทอด
ปีน่ะจะเอามาปล่อยจักคงกับพวน
จักถอยหลาดหนึ่ง
เนาะล้านหนึ่ง
นี่พี่น้อง
ได้อยู่คิดว่ามันสิบ่ได้เนาะพวน
ชั่วโมงแล้วปะ
10 โมง 11 โมงแล้วปะจัก
11 โมง 4
ยัง
ป้า กูอยากมึงดูดิกินข้าวตกหนองตายเขายันลงหนอง ยันลงหนอง
รอบที่สองในหลายโตอยู่เนาะพวน นี่พี่น้องปลาเขาเป็นปลาอย่างพวนกินปลากินแหลบบ่
ปลาเก็ดแหละ
คำตัวใหญ่นะเพจอันนั้นเนาะ มีหอยอยู่ผมหอยเอาไปใส่แกงหน่อไม้อีกพี่น้อง
บาทที่สามพี่น้องไอ้บัดนี้
มันลุ้นกันว่าบาทที่สามเขาจะได้บ่เนาะพี่น้อง
บาทนี้กับ เป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย คนเมืองโค้งมันเป็นอย่างนี้คนเมืองโค้ง
ปีนต้นไม้นี่ปีนถ่ายทอง <laughs> คือบ่พอฮอดได้ขึ้นช่ำฮักแหละ ยันทองตกหนอง
บ่ตีงตัวนี้อุ้ย
ดีดีดี
มันคาสลามันก็เลยออกเนาะ
มันคาสลามปัด จะได้อีกท้องท้องอีกไปอีกมันจะ วัดเลย
เฮ้ยได้อยู่ตัวหนึ่ง สองตัว ถือไปมึง
ขึ้นมาพี่
ได้อีกแล้วพี่น้อง สองตัว ปลาเก็ดแลบคือเก่าเนาะ
ว่าไปหายืมแหเขาเจ้ามา หวาน
อีกบาทหนึ่งพอเลยพี่น้องเลย
พอดี
เอาอีกบาทหนึ่งพอ
พอดีรอบที่พอดีที่สี่เนาะ
ที่สี่
ยืมแหเมื่อคืน
มันเขามันใหญ่ป่ะกับพอดีบางทีก็เขาหลักไปเนาะพวัน มันใหญ่กะ
ให้บ่ล่ะ
คนเท่านี้แล้ว
เสียงไฟเสียงดัง
จะเสียงอีหยัง รอบที่สี่พี่น้องกัน รอบที่สี่พอดีขึ้นเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเสียค่ะ ตัว บินเบน
สิได้เยอะอีเดปลาพี่น้อง ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้ามันยังบ่ใหญ่ปานใด คันโตใหญ่เขาก็เอาไปเบิดเลย
ตื่นก็คือบ่งู ตื่นโอ้ยเนาะ
อ๋อโตหลายโตขนาด
พอแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งหลายโตขนาดพี่น้อง
พอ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  เอ้ย พอเลย
โอ้มารอบนี้หลายโตพี่น้อง ปลาเก็ดเละกับปลาปาก4 บาทพอดีหลายโตเนาะแม่พร
อืม
ปลากดปลาเก็ดบ่ได้เนาะ
เกิดกบตัวหนึ่ง
ฮะ
กบแล้วกบแล้วเจออะไรกบตัวหนึ่ง
ใช่กบ
นี่
เฮ้ยได้กบเสย หักแขงมันก่อน
กบ
เก็บมันออก นี่พี่น้องหลายเติบป้าโถ
พอแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สี่หอบพอดีได้รอบตอนแรกได้ไปสองตัวตัวน้อยพี่น้อง
พอแล้วพี่น้องเอ้ย บาน4 บาท นะ เสื้อบ่เปียกครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลามันใหญ่ เนี่ย ได้อยู่ประมาณ2 โลเลยพี่น้องเอ้ยได้กบตัวหนึ่ง เนาะ ก็ ให้แม่น้อยเพิ่นทอดกินกับแกงหน่อไม้แม่น้อยแล้วต้มหน่อไม้แล้วจะแกงหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ย ไปบัดนี้กลับ ถือว่าโอเคอยู่จะเอาสลัมลงจะเอาสลัมไม่ลงไว้ กันคนขโมยเนาะ ขโมยคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไอ้เสียงสิกันแล้วคนมาลักก็มันก็ลักจอบลักของเฮาคือเก่า ไปขึ้นเมือพี่น้องเอ้ย งาลงมาลงมา มาเบิ่งนี่
ได้บ่
นี่ ทอด ได้กบตัวหนึ่ง
โอ้ กบธรรมชาติเลยนะ ไม่ปน ไม่ปน
นี่
โอ้ คักอีหลี
ประมาณ 4 บาท
โอ้ย สุดยอดซะไป ทอด
ทอดเด้อเจ้าเด้อ ทอดกินกับแกงหน่อไม้
ทอด
บ่ได้ทอดเบิดหรอกนั่น หลาย ไป ท้องครัว แก้เสื้อออกกัน เสื้อแขนยาวนั่น มื้อนี้เมนูแม่น้อยเพิ่นเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กับทอดปลาเนี่ย
ทอดปลาแกง เอา
เนี่ย หลายเติบ
มันไม่ถัง
นี่เหรอ เออ มันใหญ่เลยปลา
แค่ถังสีเอาครบไว้นะเนาะ
เอาเฮ็ด นี่เพิ่นต้มหน่อไม้ไว้ หน่อไม้ก็หน่อไม้หลังบ้านนี่พี่น้องเอ้ย นี่ หน่อไม้ก็หน่อไม้หลังบ้าน กบ เอ้ย ปลาก็ปลาในหนองตัวเองนี่ นี่หน่อไม้ขะแนงมันสุดยอดเลยเนี่ย
เน่าหมดบ่
นี่ นี่ ต้มจืดแล้วแกงหน่อไม้ ทอดปลานิล โอ้ ทอดปลาเนาะ นี่ บ่ต้องออกตลาด นี่ กินหลายอยู่ ไป อ่ะ โอเคพี่น้องเอ้ย พอได้กินอยู่หรอก บ่ได้ออกตลาดก็พอได้กินอยู่ หน่อไม้ก็มี ปลาก็มี กบก็มี เนาะ แต่ว่าถ้าได้เลี้ยงมันก็ได้กินเนาะ เนาะ บ่ได้อีกประมาณสงกรานต์ก็โตใหญ่แล้ว อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ของหวานก็สิลาก่อนเนาะ ติดตามในคลิปต่อไปขอไปหน่อยเด้อ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ทอดปลา เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกไลค์ทุกเมนต์ ขอบใจทุกกำลังใจ เจอกัน สบายดี บ๊ายบาย